นี่คือการลงทุนที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหากองทุนรวมตัวท็อป
ลงทุนแบบพึ่งดวง
ลงยังไงก็กำไร
ขอให้ลูกช้างรวยร้อยล้านพันล้านเลยนะครับ
ขอให้ลูกช้างมี passive income ด้วยนะคะ
ขอให้ลูกช้าง to the moon ด้วยนะครับ
วันนี้เรามีกองทุนรวมน้ำมันที่สัญญาณเป็นขาขึ้น หรือกองทุนรวมอสังหาที่ตอนนี้ก็แววรับทรัพย์ หรือกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ก็ดี กองทุนกลุ่มการเงินก็ดี เศรษฐีทั่วหน้าแน่นอน
พรุ่งนี้แลมโบพรุ่งนี้ถอยบ้านเลยจ้า
ลงทุนแบบกะรวยข้ามคืน ลงทุนเหมือนเล่นพนัน
ลงอะไรดีอะ
ตัวนี้เลย กินปันผลยาวๆ
ไม่มีความรู้ก็เลยตามตามเข้าไป แต่การลงทุนจริงๆมันไม่ง่ายขนาดนั้น แล้วถ้าคุณยังคิดจะลงทุนอีก เราก็อยากให้คุณเลิก เลิกลงทุนแบบใช้ดวง แต่ให้ใช้ความรู้ และต้องรู้ให้ลึกถึงองค์กรที่ไปลงทุน ไม่ใช่ตามแต่คนอื่น ถึงเขาจะเก่ง แต่คุณก็ต้องหาวิธีลงทุนให้เหมาะกับตัวเอง เลิกคิดที่จะรวยข้ามคืน แต่ต้องวางแผนทั้งชีวิต เพราะการลงทุน มันขึ้นอยู่ที่คุณ ว่าจะลงมือทำแค่ไหน Maybank Invest เชื่อว่าคุณก็เป็นนักลงทุนได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TigerTalk ATM ตบขวาปาซ้าย ประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็มาพบกับผมนะครับ เอกณัฐวุฒิกันเหมือนเดิมนะครับ ประจำทุกๆบ่ายเลยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับผม มีปัญหาในการล็อกอินเล็กน้อยนะครับ ก็เลยทำให้มาช้า แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องกระชับนิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเรียกได้ว่ามีการตอบคำถามแบบ อ่า เรียกได้ว่าติดสปีดนิดนึงนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวมีการตอบคำถามนะครับ แล้วรวมถึงเราก็จะมาอัปเดตภาพตลาดด้วยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าตอน ตอนเช้าเนี่ยเปิดมาค่อนข้างดีนะครับผม แต่ปิดเที่ยงเนี่ยก็เรียกได้ว่า อ่า อ่อนตัวลงมานะฮะ นะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับผม อ่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่พิมพ์ทักทายกันเข้ามานะครับผม สวัสดีคุณสิริพรนะฮะ คุณเอ๋นาดา คุณกู๊ดวิวนะครับ แล้วก็ อาจารย์มาแฮปปี้เทเดอร์บอกว่า อ่า โอเค ภาพเสียงชัดเจนดี โอเค ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตลาดกันเลยนะครับผม เรามาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวตัว bond yield เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวของสหรัฐนะนะครับ เรามาดูเอเชียเช้านี้นะครับ ก็เปิดมาเนี่ยนะครับ ผมจำได้ว่าตอนตลาดเปิดช่วงเช้าเนี่ย ผมจำได้ว่าบวกทุกตลาดนะนะครับ แต่ก็ อ่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ ไต้หวันนะครับผม ก็เรียกได้ว่าพลิกกลับมาเป็นลบนะครับผม เนี่ยนะครับผม ไต้หวันนะฮะ แล้วก็เกาหลีนะครับ พลิกกลับมาเป็นลบเนี่ยก็แท่ง สีแดงใหญ่ด้วยนะครับผมเปิดโดดนะครับผมเปิดโดดแล้วก็พักลงมานะครับ ต้องบอกว่าแรงขายเมื่อกี้นี้นี่ถือว่า ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเกาหลีนะนะครับแต่ถ้าเกิด เรามาดูบ้านเรานิดนึงนะครับ ภาพคล้ายๆกันแต่ว่าไม่รุนแรงเท่านะครับผม ก็ในส่วนของตัวเอเชียเนี่ยนะครับเช้านี้เนี่ยเปิดบวกกันหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่ามีแรงขายออกมานั่นเองนะครับผมเหมือนกับบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยนะครับ เปิดเนี่ยนะครับ บวกเก้าจุดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่บวกหนึ่งนะครับตามตลาดอื่นๆเลยนะครับแล้วก็ยุโรปที่เปิดมาเนี่ยนะครับฝรั่งเศส เปิดมาแล้วนะครับก็บวกนิดหน่อยนะครับผมก็หลักๆแล้วก็คืออเมริกาเมื่อคืนบวกแรงสุดนะครับแล้วก็เอเชียเช้านี้เนี่ยต้องดูนะครับผมต้องดูนิดหนึ่งว่าเย็นนี้เนี่ยนะครับแรงขายยังต่อเนื่องไหมเพราะว่าแบบนี้เนี่ยคือครึ่งเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัวก็จริงแต่ว่ามีแรงขายใส่นะครับผมในแทบจะทุกตลาดของเอเชียรวมถึงไทยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ bond yield นะผม bond yield เนี่ยนะครับก็ยังแกว่งตัวอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่า ระดับที่ต้อง มอนิเตอร์เนี่ยก็คือ สี่จุดหนึ่ง นะครับก็คือตรง บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับตอนนี้มันยังไม่ผ่านขึ้นมานะครับผมก็ยังถือว่าทิศทางเนี่ย ยังออกในโทน sideway sideway down อยู่นะครับสำหรับตัวของ bond yield นะครับเราก็เดี๋ยวไปดู ราคาน้ำมันอ่าเนี่ยนะครับผมน้ำมันเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าพักตัวลงมานะครับ รอบนี้นะครับผมขึ้นไปนะครับยืนไม่ค่อยได้นะครับสำหรับตัวของราคาน้ำมัน นะครับก็เลยทำให้หุ้นพลังงานบ้านเราในตอนเช้าเนี่ยนะครับ พักตัวลงนะครับผมนะครับแล้วก็เทรนเนี่ยนะครับก็ในรอบที่ผ่านมาก็ยังไม่ถึงกับขั้นว่า เปลี่ยนเทรนเท่าไหร่ครับยังถืออยู่ในทิศทางของการแกว่ง sideway นะครับผม นะครับถามว่าลงมากกว่านี้ไหมก็ คิดว่าน่าจะแกว่งตัวนะครับผมแนวรับที่ตีไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับผม หกสิบแปดจุดห้า เนี่ยคิดว่าน่าจะ ยังไม่หลุดนะนะครับนะครับผมก็คิดว่าน่าจะแบบ อ่า sideway รอเลือกทางนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูหุ้นเช้านี้กันนะครับคร่าวๆนะฮะ ตัวที่บวกแรงนะครับก็จะเป็น ตัวเดลต้านะครับผมแต่เดลต้าเนี่ยตอนเช้าบวกก็ถือว่าดีกว่านี้นะครับผมตอนเช้านี่เห็นอยู่ที่แปดสิบหกกว่าเลยนะครับอันนี้เริ่มกลับมาแดงอีกแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็เคยบอกไว้นะครับว่าเดลต้าเนี่ยพอปิด ต่ำหกสิบห้าเนี่ยมันเริ่มเสียรอบนะฮะเสียรอบก็คือเข้ารอบพักตัวนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ย จังหวะแบบเด้งไปสักแปดสิบหกนะครับผมแปดสิบหกเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นการเผชิญแรงขายใส่ลงมานะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็คือเมื่อวานนี้ก็คือเด้งขึ้นไปใกล้ๆแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าเปิดโดดขึ้นไปแล้วก็เห็นแรงขายใส่ลงมานะครับ ถึงแม้ว่า อ่าถ้าเราดูมันยังเขียวอยู่แต่ว่าดูแท่งเทียนเนี่ยอันนี้คือสีแดงนะนะครับผมเป็นแรงแรงขายแล้วก็ วันนี้นะครับผมสผกับ ปตทพักตัวนะครับผม บวกขึ้นมาเนี่ยก็จะมีนะครับกลุ่มแบงค์นะครับผมกลุ่มแบงค์บวกขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้พักแรงนะนะครับในบรรดากลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับอย่าง K-Bank เนี่ยเมื่อวานนี้ลงไปหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยนะครับผมแต่ก็วันนี้เปิดขึ้นมาแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่า บวกเยอะนะครับผมอืมนะครับเรียกได้ว่าเป็นการซื้อสลับมากกว่านะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับก็ยังเห็นหุ้นนะครับผม กลุ่มที่แบบอ่าตัว size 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 ที่มันดูเล็กนิดนึงนะครับก็ยังแบบเคลื่อนไหวได้ดีแต่ก็ค่อนข้างผันผวนนะครับตามสไตล์หุ้นที่มีขนาดเล็กแล้วก็หุ้นที่เพิ่ง ไอ พี โอ เนี่ยนะครับช่วงนี้ก็มีหลายตัวเล่นนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ทุกตัวนะครับผม นะครับอย่างตัวนี้นะครับผมเซฟนะฮะจริงๆวันนี้เซฟเนี่ยถ้ายืนยี่สิบบาทได้เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับในทางเทคนิค นะครับถือว่าทำ all time high นะนะครับมีโอกาส ฟื้นตัวต่อนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมกลุ่มที่ เอ่อเรียกได้ว่า พอดู อ่ากลับมาแบบบวกได้ก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพักแรงเมื่อกี้อย่างเราพูดในส่วนของตัวเดลต้าไปแล้วนะครับผมอ่านี่ฮาน่าก็เหมือนกันนะครับผมก็บวกขึ้นมาได้นะครับตาม NASDAQ เมื่อวานที่บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับผม นะครับแต่วันนี้ก็ อืมต้องบอกว่า หน้าตาเนี่ยเหมือนเอเชียกันนะครับผมก็คือเอเชียเช้านี้เปิดโดดกันนะครับแล้วก็ อ่ามีแรงขายลงมาในระหว่างวันแล้วก็วันนี้นะครับ มี อาร์ ซี แอล นะครับผมเดินเรือวันนี้ลงมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ ต้องบอกว่า อาร์ ซี แอล เนี่ยนะครับ pattern วันนี้เนี่ยจริงๆเราเป็น pattern ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม นะฮะ นะครับ pattern อาร์ ซี แอล วันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย อาร์ ซี แอล เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงแต่พอเห็น pattern วันนี้นะต้องบอกว่า เป็นเรียกได้ว่า อาจจะเรียกได้ว่ากลับ มุมมองเลยก็ได้นะครับเพราะว่า pattern ที่เราอยู่เนี่ยนะครับผมที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ามี gap กระโดดขึ้นนะฮะ แล้วก็ลงมานะครับผมไปทิ้งอยู่ข้างบน นะครับแล้วก็ ตรงตำแหน่งที่เกิดเนี่ยนะครับถ้าเกิดเกิดตรงบริเวณแนวต้านด้วยเนี่ยนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่า เป็น Island Reversal นะนะครับผม Island Reversal นะครับผม คือ Reversal เนี่ยมันก็จะเรียกได้ว่ามันขึ้นอยู่มันก็จะ reverse กลับลงมานะครับผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ตัว อาร์ ซี แอล เนี่ยนะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับถือว่าเกิดสัญญาณที่ เอ่อเรียกได้ว่าเป็นเป็นลบเลยนะครับผม Island Reversal นะครับแล้วก็ Volume เนี่ยตำแหน่งที่เกิดเนี่ย Volume ก็ถือว่า ถ้าเกิดจริงๆเราตามกำลังต้อง peak ใช่ไหมมันจะเป็นต้องเป็น volume peak แต่ volume มันไม่น้อยนะครับแล้วมันก็ระดับเนี่ยนะฮะวัน ตำแหน่งที่เกิดเนี่ยมันก็ระดับเดียวกับ volume ที่ peak นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ ซี แอล เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นแบบนี้นะครับมีโอกาสพักตัว นะครับผมมีโอกาสพักตัวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีจะอยู่จากด้านล่างเห็น pattern แบบนี้นะครับ ก็มองว่า ถ้ามีกำไรเนี่ยผมว่าอาจจะต้องล็อกกำไรออกมาแล้วนะครับสำหรับ อาร์ ซี แอล นะนะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอื่นนิดนึงนะฮะ พี เอส แอล โอเคนะครับผม พี เอส แอล ไม่ ไม่ได้เกิด pattern เท่านะครับผมแล้วก็ ที ที เอ โอเคนะครับ ที ที เอ ยัง ไม่ได้เกิดสัญญาณ ลบขนาดนั้นนะฮะต้องบอกว่าถ้าในในเชิงทรงกราฟเนี่ยครับ อาร์ ซี แอล มีตัวเดียวที่เกิดเป็นเกิดเป็น pattern ลักษณะคล้ายๆ Island Reversal นะครับแนวรับเนี่ยนะครับวางไว้นะครับยี่สิบสาม นะครับผม แนวนี้ถ้าหลุดยี่สิบสามเนี่ยแสดงว่า ไม่แข็งแรงแล้วนะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล นะฮะ โอเคนะครับผม ก็ครึ่งเช้านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน เซ็ต Index นะครับผมก็เปิดไปนะครับไปที่หนึ่งสี่สามศูนย์นะครับใกล้ๆเลยนะครับก็หนึ่งสี่สองแปดแล้วก็ อ่อนลงมานะครับไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนหนึ่งสี่สามศูนย์ได้นะครับแบบนี้ยังแกว่งตัวนะครับเหมือนเมื่อวานก็คือเมื่อวานเนี่ยมองประคองตัวที่หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ก็มองเหมือนเดิมนะครับประคองตัวด้านข้างนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าถึง หนึ่งสี่สามศูนย์นะครับรอบนี้ถ้าจะเป็นลบเลยต้องหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมานะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเราขยับขึ้นมาสักนิดนึงได้ครับหนึ่งสี่ศูนย์ห้าได้นะครับผมตามขยับตามเส้นสองร้อยในรายชั่วโมงได้เหมือนกันนะครับผม อ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวหุ้นนะครับ บ่ายวันนี้นะครับก็เลือกตัวที่ ยังราคาเนี่ยไม่ได้ร้อนแรงมากนะครับผม เพิ่งมาช่วง ปลายปีที่แล้วเองนะครับก็มิ้นนะครับผมอ่านะครับผมมิ้นเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่า ปลายปีที่แล้วเนี่ยมีสัญญาณนะครับผมก็คือราคาเนี่ย นะครับผ่าน downtrend line ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกำลังพักลงมานะครับผมหาจุด จุด breakout ของเขานะครับผมก็คือที่ระดับยี่สิบแปดบาทนะครับ อ่าเล่นแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหนึ่งเลยไม่ได้เล่นราคานะครับผมสองเนี่ยนะครับเป็นจังหวะย่อตัวนะครับเราจะเรียกว่าเป็นจังหวะย่อซื้อนะครับผมหรือจะเรียกเป็นแบบ buy on dip ก็ได้นะครับผมอ่าเหมือนกันนะครับผมก็จะหาลงลงมาหาจุดเบรกนะครับยี่สิบแปดนะครับ stop loss เนี่ย ที่ low นะครับผม ยี่สิบหกจุดห้านะครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบถึง สามสิบเอ็ดบาทนะครับสำหรับตัวมิ้นนะครับผมก็เป็นจังหวะย่อซื้อนั่นเองนะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันอย่าง รวดเร็วนะฮะ นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะ ต้องเลิกเร็วนิดนึงนะนะครับผม พอดีพอเข้าฟิตเนี่ยห้องจะค่อนข้างแบบฮอตมากนะฮะนะครับผมโอเคนะครับ มี อ่านะครับผมอันนี้มา to the moon หุ้นนะครับผม อ่าน่าจะได้กำไรนะครับผมหุ้นที่ทำการบ้านไว้นะนะครับ ครับผมก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นไซส์เล็กนะนะครับที่มี volume สะสมเข้ามานะครับผมหลายตัวนะครับ โอเคนะครับผม ขอดูนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทรงที่ดูมาเนี่ยต้องบอกว่าทรงเป็นประเภทเดียวกันนะครับผม นะฮะ ทรงคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็มี volume ซื้อเข้ามานะครับผม ก็เรียกได้ว่า ยัง มีโอกาสที่จะเล่นอยู่นะครับอ่าหุ้นทรงนี้นะครับผมต้องบอกว่าอ่านะครับ หุ้นทรงนี้นะครับ อ่าดูตามแรงเลยนะครับผมถ้าแรงแบบขายหนักๆนะแล้วเป็นแท่งเทียนแบบ bearish เช่นพวกแท่งแดงใหญ่นะครับผมหางยาวมากๆด้านบนนะครับผม body สั้นๆนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเจอแรงขายหนักๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็จบรอบไปนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่เจอเนี่ยมันก็ยังพอเล่นระยะสั้นได้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความผันผวนด้วยนะครับผมหุ้นสไตล์นี้ก็เรียกได้ว่า อ่า ถ้าถ้าได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้มันพอสมควรนะนะครับแต่ถ้าเกิด ติดเนี่ยนะครับผมก็ อ่า stop loss นะครับผมอย่าติดหุ้นประเภทนี้นะฮะ แล้วก็อ่า Starflex นะครับผม Starflex นะครับวันก่อนเนี่ยนะครับยืนเส้นสองวันขึ้นมาได้แล้วนะนะครับรอบนี้นะครับก็ยังมองว่าพอยืนได้เนี่ยทิศทางเริ่มดีนะครับก็วันก่อนเนี่ยมองเป็น Cup with Handle ใช่ไหมครับผม อ่านะครับผม Cup with Handle เนี่ยนะครับก็ อ่า stop loss ก็คือจริงๆแล้วตามตำรามันคือตรงจุดที่มันเป็นหูถ้วยนะนะครับผม นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากอันนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าหลุดสัก สามจุดห้า เนี่ยผมว่ามัน มันเริ่มที่จะเสียทรงแล้วนะครับเพราะว่าหลุดพวกเส้นค่าเฉลี่ยที่ตัดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมถือว่า มันก็ถือว่าเริ่มเสียทรงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ยผมว่ายังถือลุ้นนะครับผมในการฟื้นตัวนะครับตาม pattern ครับ with handle ได้นะครับแนวต้านก็ อยู่ที่บริเวณนะครับสามบาทเก้าสิบหกแล้วก็ สี่บาทสิบสี่นะครับ ถัดมานะฮะ เป็น ซี พี เอ็น แล้วก็ Kerry Express นะครับผม ครับ ซี พี เอ็น เนี่ยนะครับวันนี้นะครับมี ยิงนะครับเป็น alert ไปนะนะครับในแอป Maybank Invest นะครับผมนะครับก็ถ้าเป็นลูกค้าวันนี้ก็น่าจะได้รับนะครับช่วงเปิดตลาดเลยนะครับผมก็ส่งภาพนี้ไปนะนะครับผมก็คือเบรกผ่าน downtrend line ในภาพใหญ่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือพักลงมานะครับตามเส้นเนี่ยก็คือ เขาจะเรียกว่าพักนะครับ เพื่อไปต่อนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ แผนก็ไม่ยากนะครับผม หลุด low เป็น stop loss นะครับผม อ่า แล้วก็ปัจจุบันก็รับก็โซนราคานี้ได้เลยนะครับ แนวต้านเนี่ยนะครับผมก็ดูที่ high เดิมนะครับผมบริเวณ เจ็ดสิบ นะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดสมมติเราคิดว่าเราอยากจะแบ่งเป็นระดับทำกำไรก็ หกสิบแปดจุดห้า แล้วก็ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็เคอรี่นะครับ เคอรี่เนี่ยผมว่าอาจจะต้องเช็คข่าวนิดนึงนะครับผมวันนี้เนี่ยกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเกิดมีอยู่เนี่ยนะครับก็ ผมว่ามีอยู่สองอย่างนะนะครับสำหรับเคอรี่เนี่ยนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยนะครับถ้าเราจะถือจน จนเขาเล่นจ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 บเนี่ยก็รอมันจะมีแท่งแบบเป็นแท่งแรงขายนะครับผมถ้าเกิดผมเรียกของผมเองคือแท่งจบนะฮะนะครับผมจะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแบบเป็นเป็นแท่งแบบ bearish มากๆนะมันก็จะจบนะครับผมก็คือเล่นจบนะครับ หรือว่าเราจะทยอยแบ่งขายก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ย อืมจะต้องเช็คข่าวสักนิดนึงนะผมเห็นผ่านๆเหมือนจะเป็นข่าวอะไรนะ ออกตลาดเลยยังไงเนี่ยแหละนะครับผมต้องเช็คนิดนึงนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติเราดูจากกราฟเลยนะครับผมกราฟเนี่ยนะฮะ เคอรี่เนี่ยจุดที่ไม่ควรหลุดเลยคือห้าบาทห้าสิบนะครับหลุดลงมาเนี่ยผมว่าอาจจะเป็น stop loss ไปก่อนเลยนะฮะ นะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไป ต่อกันนะครับอีกสัก เดี๋ยวขออีกสักสองคำถามแล้วกันนะพอดีวันนี้ห้องนี้ฮอตจริงๆนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมผมจะชดเชยให้นะครับผมโอเคนะฮะ ขออีกอ่าเป็น ที ที บี กับอ่า บี ที ซี บี ที ซี เป็น Bitcoin ใช่ไหมครับ Bitcoin เครื่องนี้ดึงดูไม่ได้นะฮะนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะคุณโน้ตนะ Bitcoin นะครับผม นะครับอ่านะครับสวัสดีคุณนิตยาด้วยนะฮะ อ่า เป็นอ่า ที ที บี นะนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งอ่าเป็น Jazz กับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับผมเรามาเริ่มที่ ที ที บี นะครับ อ่า ที ที บี นะครับก็ฟื้นขึ้นมาดีนะครับผม ในช่วงปลายปีนะฮะนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับปลายปีเนี่ยเรามองเป็นลักษณะของการทะลุผ่านได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นการพักตัวนะครับผมในส่วนของตัว ที ที บี เนี่ยนะครับจะมีจุดทะลุผ่านอยู่ สองจุดนะครับจุดแรกเนี่ยคือระดับราคานี้เลยครับบาทหกสิบห้านะครับแล้วอีกระดับราคาหนึ่งเลยคือบาทหกสิบ นะครับผม นะครับผมก็ถือว่าเป็น จังหวะพักตัวได้นะนะครับผมตัว downtrend line เองก็ทะลุขึ้นมาแหละแต่ว่า แรงส่งยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็อันนี้คือเป็นการผ่านเส้นสองร้อยวันขึ้นมายืนได้นะครับก็เรียกได้ว่าทิศทางเนี่ยกำลัง มีทิศทางใหม่ที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับในส่วนของตัว ที ที บี แล้วก็ภาพหลักเนี่ยนะครับผมจากเดิมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นลบอยู่แล้วนะครับผมก็มองว่า ถือว่า กำลังนะครับกำลังที่อยู่ในทิศทางใหม่ที่เป็นบวกนะครับโอเคแหละเวลาขึ้นเนี่ยมันก็มีย่อสลับบ้างแต่ทิศทางเริ่มดูดีขึ้น นะครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับแนวรับก็ตามที่บอกเลยครับบาทหกสิบสี่แล้วก็บาทหกสิบนะครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ไฮเดิมนะนะครับผม บาทเจ็ดสิบสี่นะครับแล้วก็แบงค์เนี่ยอาจจะค่อยๆขึ้นหน่อยนะครับผมเพราะหุ้นเป็นหุ้นใหญ่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวขออีกสัก อ่าเป็น Jasmine นะครับกับ ยู เอช เอ นะผม Jasmine ขึ้นมา ตรงแก็บพอดีนะครับผมก็เรียกได้ว่า อ่า น่าจะแกว่งไซด์เวย์แล้วนะครับผมมาปิดแก็บได้นะครับผมแนวรับอยู่สองบาทนะแล้วก็ ถัดลงมาบาทเก้าสิบนะครับแนวต้านก็สองบาทยี่สิบนะครับถัดขึ้นไปก็ สองสามสี่นะสองบาทสามสิบสี่นะครับสำหรับตัว Jasmine นะฮะ แล้วก็ ถัดมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยเคยมาบอกว่าแรงของเขาเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะแผ่วลงนะฮะ นะครับจากที่ขึ้นไปเนี่ย ไม่ค่อยทำไฮได้นะครับผมแบบนี้เนี่ยตอนนั้นผมมองว่าน่าจะพักมาที่เส้นสองร้อยวันใช่ไหมครับผมอ่านะฮะ พักมาที่เส้นสองร้อยวันนะครับสี่บาทแปดสิบนะนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดผมมองหัวแผนมาเล่นง่ายนะนะครับถ้าเกิดหลุดสี่บาทเจ็ดสิบนะฮะถ้าเกิดเรารับสี่บาทแปดสิบเนี่ยนะครับ หลุดสี่บาทเจ็ดสิบ สี่สตางค์เนี่ยเป็น stop loss เลยเพราะว่าหลุดสี่บาทเจ็ดสิบทิศทางมันเริ่มเป็นลบใช่ไหมเพราะว่า อ่า high ถูกกดนะฮะแล้วก็ถ้ามี low ใหม่ก็แสดงว่าทิศทางหลักเริ่มเป็นลบนะครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยผมว่ามันก็เล่นลักษณะ sideway นะแนวต้านก็อยู่ที่ช่วงห้าบาทสามสิบเนี่ยเป็น risk reward นะครับก็คือเมื่อเราอ่าเราเทียบกำไรกับเมื่อเราตัดขาดทุนเนี่ยมัน ตัวกำไรมันเยอะกว่าเนี่ยครับ risk reward เราก็ เอ่อเรียกว่าอยู่ในเกมที่เราได้เปรียบอยู่นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวมีคนมาต่อแล้วนะครับผมวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ต้องบอกว่าวันนี้ขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวคำถามเนี่ย เก็บไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้ผมมาชดเชยให้แบบตอบแบบเต็มๆเลยนะนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้ต้องขออภัยสำหรับคำถามด้วยนะครับผมก็เก็บไว้นะนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังเนาะวันนี้พอดีนี่สถานที่ก็ เรียกได้ว่า ฮอตจริงๆนะฮะ นะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะพรุ่งนี้มาจัดเต็มให้นะครับผมเวลาบ่ายโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมมาเอาคำถามมาเจอกันนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Bitcoin นะผมอ่า Pro N นะฮะติดล้อแล้วเนี่ยมามารอได้เลยนะครับโอเคก็ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้จะมาชดเชยให้นะครับผมสวัสดีครับ